สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม คลิปนี้ก็ อัปเดตกันที่อู่ช่างดำครับ วันนี้เดี๋ยวมา มาดูว่าที่อู่ช่างดำมี อะไร แล้วก็รถมือสองตัวไหนบ้างครับผม ตอนนี้มีกระบะจอดอยู่หนึ่งคันครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น อีซูซุครับผม เอส แอล เอ็กซ์ สเปคจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ ตะกอนครับผมตะกอน อ่ะตะกอนก็ อยู่ดูแล ในร้านช่างดำครับผมสาขาหนึ่งครับ แถวนี้ก็จะเป็น อ่า ร้านขายรถมือสองครับผมนะ ก็ ขายอะไรด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับผม ก่อนที่เราจะมาดูรถก็ มาดูเยี่ยมชม ร้านของเขาก่อนนะ นี่ก็มีอะไรนะครับ อะไรก็พวกพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย มีหลายรุ่นครับผม พวงมาลัยรถเก๋งรถกระบะนะครับ กรองอากาศนะครับผม หม้อน้ำนะครับ ชุดเพลา นะครับ ถังน้ำมันนะ แล้วก็ ชุดเกียร์นะครับผม มีอยู่หลายรุ่นเลยนะครับ ชุดเกียร์ชุดคลัตช์กระปุกพวงมาลัย power พวงมาลัยธรรมดาเครื่องยนต์นะครับผม นี่ ชุดเบรก เครื่องยนต์ก็มีหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นเลย นะหลายรุ่นหลายราคาครับ คนนี้น่าจะ ตะกอนหรือเปล่า ใช่ตะกอนไหมนี่ ฮะ ใช่ตะกอนไหม ตะกอนที่โด่งดังใน ช่อง หลายๆช่องมาถ่ายใช่ไหม เอา เราอยู่กับ ตะกอน
ครับสวัสดีครับ
คนหล่อแห่งวงการอะไหล่ยนต์ นะตะกอนก็เป็นทีมช่างอยู่ประจำ ร้านของช่างดำบุรีรัมย์เนาะ ตะกอนตอนนี้เครื่องยนต์นี่กองกันอยู่เนี่ย มี มีรุ่นอะไรบ้าง อ่ะไม่ต้องเอาหมดหรอกเอาแค่คร่าวๆ
ช่วงนี้มี
หลักๆ
มีอีซูซุและก็ โตโยต้าหกล้อ
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่อง
เครื่องหกล้อครับอีซูซุ
ตัวนี้สี่สูบใช่ไหม
อืมสี่สี่สูบครับ
อ๋อ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่
แต่สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเป็นต้นไป
ตั้งแต่สองหมื่นสองหมื่นขึ้นครับ
อืมแล้วเครื่องที่นิยมกันนี่อย่างพวก Big M อะไรมีไหมทีดีสองห้าสองเจ็ดอะไรเงี้ย
ทีดีสองห้าก็มี
อืม อย่างฝั่งอย่างฝั่งโน้นเนี่ยอะไรเนี่ย เอาว่าเลยราคา ตัวนั้นเป็น
ราคา ราคาขั้นต่ำอยู่สองหมื่น สองหมื่นสาม
อันนี้เป็นเครื่องอะไรแต่ก่อน
ตัวนี้ บี ที สองห้า
อ๋อ บี ที สองห้า
ที ดี ทีดี
นิ นิสสัน ที ดี สองห้าเนาะ
อืมตัวนี้ตัว
ตัวนี้ขายเท่าไหร่สองหมื่นสาม
ตัวนี้ม้าย่องม้ากระโดด
มากระโดดโตโยต้าเหรอ
หมื่นห้าพร้อมเกียร์โตโยต้า
อ๋อ
หมื่นห้าพร้อมเกียร์
หมื่นห้าพร้อมเกียร์เนาะ
อันนี้ก็ ที ดี
ทีดีเหมือนกัน
ที ดี
<coughs>
สองหมื่น หลักสองหมื่นขึ้นอ่ะ
อ๋อนี่สองหมื่นเนาะ
ครับ
นี่สองหมื่นสามมันต่างกันยังไง
ก็
สภาพ
สภาพ
อ๋อ อืม นี่ใครเครื่องยนต์พังก็
ตัวนี้มังกร อยู่อยู่ที่สองหมื่นครับ
อิสุ อิสุมังกรเครื่องเท่าไหร่เก้าสิบ
น่าจะเก้าสิบ
อืมสองหมื่นเนาะ
เก้าสิบหรือแปดสิบสองหมื่นครับ
อ๋อ
ไม่มีเกียร์ตอนนี้
ตัวนี้ไม่เป็นเกียร์เป็นเครื่องเปล่าเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ฝั่งนี้ก็ตามสภาพติดมั่งไม่ติดมั่ง
อ๋อ
ตามราคา
ขายเป็นอะไรได้ใช่ไหม
ครับขายเป็นอะไรครับ
อืม ก็ มันเยอะเราจะ บอกทั้งหมดเลยก็เนาะ
ครับ
<laughs> ใครสนใจก็สามารถมา
ครับ
ที่ร้านได้
ร้านช่างดำครับ
ร้านช่างดำ
อันนี้ทาทาครับอันนี้หมื่นห้าต้นสองหมื่นครับ
ตอนนี้เครื่องทาทามีกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัวเครื่องไหนใช้งานได้
ตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนั้นตัว
ตัวสองหมื่นครับ
ตัวใช้งานได้สองหมื่นใช่ไหม
ครับมีครบมี
กล่องไหมมีกล่องไหม
มีกล่องมีหัวฉีด
ตัวนี้ ตัวนี้เทอร์โบนะ
ครับ
คือตัวนี้พร้อมใช้เลย
ครับ
เอา
สองหมื่นครับตัวนี้
โอเคโอเค
เทอร์โบแน่นครับนี่
อ่าโอเคโอเคฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด ล้อดุมเกียร์เกียร์นี่ขายยังไงเกียร์ทาทามีไหม
เกียร์ทาเยอะแยะเลยครับ
เกียร์ทาทาก็มีเนาะ
ครับ
โอ้นี่เกียร์
อันนี้เกียร์พวกสี่ล้อกลาง
สี่ล้อกลางเนาะ
หกล้อ
โอ้โห นี่เกียร์
พวกเกียร์รุ่นนี้ก็ขายตามสภาพครับหลุดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เริ่มต้นที่หลัก ห้าพันขึ้นอ่ะ
เกียร์นี่นะ
ครับ
อ๋อ โอเค ห้าพันขึ้นเนาะ
ครับ
อ่าแล้วแล้วฝั่งเนี้ยพวงมาลัยอ่ะ
พวงมาลัยอันนี้ยัง ต้องถาม
ต้องถามลูกพี่
ถามลูกพี่อีกทีหนึ่ง
<coughs> นี่ พวงมาลัยนะครับผม ก็มีประมาณการไหม หลักพันกว่า
วันหลักพันขึ้นครับประมาณถ้าขายเป็นชุดนะ
หลักพันขึ้น อ๋อพวงมาลัยเนาะ
ถ้าเอาแต่วงมันก็วงละห้าร้อย
อ๋อครับครับแล้วฝั่งนี้ล่ะเนี่ยกรอง
อันนี้พวก อะไรพวกปลั๊กเล็กนะ
อ๋อ หม้อน้ำก็มีนะ แล้วอย่างเพลาเนี่ย
เพราะนี่เส้นละพันห้า
เส้นละพันห้านะ
ครับ
อ๋อถังน้ำมันก็ถังละห้าร้อย
ถังละห้าร้อยถังละพัน
อ๋อยางตอนนี้มียางอะไร
ยังมีแต่ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ
<laughs> มาเลือกเอาเนาะ
ครับมาเลือกเอา
โอ้ หลากหลายเลยครับพี่น้อง มา เอา ยางก็มีหลายขนาดครับผมมาเลือกเอาโทรมาสอบถามได้เอาเดี๋ยวมาดูกระบะคันนี้หน่อย ตัวนี้เป็นอะไรอะไรยังไงรุ่นไหน
ตัวนี้ดราก้อน สองพันแปด
สองพันแปดเลยโอ้โห
ครับ เครื่องสองพันแปด
จัด
ขายอยู่ที่หมื่นห้าครับ
แอร์เย็น แสนห้าหรือหมื่นห้า
แสนห้าแสน
โอ้ เจ๋วเจ๋ว
รถรถก็ฝากขาย
รถฝากขายเนาะแสนห้า
ครับ ครับ
โอ้ เครื่องดีครับสีสวย
ครับ
ไหนดูเครื่องหน่อย อีซูซุดราก้อนครับผม ใครสนใจก็โทรมาได้ครับผมโอ้เทอร์โบด้วย สองพันเท่าไหร่นะ
เครื่องสองพันแปด
สองพันแปดครับผม แอร์พร้อม power ครับ เครื่องสวยกิ๊กเลยนะ ไหนฟังเสียงเครื่องหน่อยจิ เอาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับผม
ยัง
อ้าว โอ้
รถก็ฝากขายครับ
ไอ เครื่องตัวนี้นี่เป็นยังไงเช็คหรือยัง บีไอมีอะไรไหม
เช็คเรียบร้อย ก็ ดึงดูก็ได้ครับ
เอาดึงดู
น่าจะนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะ
อ๋อ ครับ ไอ้นิดหน่อยไอ้นิดหน่อย
เพราะตกแต่งไม่ได้เพราะรถก็ฝาก
เนาะ
ครับ
อืมก็พอใช้ราคานี้
ก็พอใช้ครับ
แสน
แสนห้า
แสนห้าหมื่น ต่อรองได้ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
ต้องต่อจากของเขาอีก
ต้องคุยกับเจ้าของเขานะอ๋อ ไหนเร่งเครื่องหน่อย โอเคครับผม อ๋อถือว่าไม่ไม่รวมเท่าไหร่นะผมไม่รวมเท่าไหร่
พอได้อะ
เครื่องยนต์ก็ ยังนิ่มนวลอยู่เนาะ
ครับ
นิ่มนวล body ก็สวยครับผม นี่ สีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงิน แคบ ยางให้มาขอบเท่าไหร่ ยางขอบสิบห้าครับผมตัวนี้ ขอบสิบห้านะครับ เหลืออยู่ ตอนนี้เหลืออยู่กี่คันเนี่ย
ตอนนี้อยู่
ไทเกอร์ไปยัง
ไทเกอร์อยู่บ้านสวนครับอยู่บ้านช่างดำ
อ๋อไทเกอร์ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับ
อ๋อ ไทเกอร์อยู่เท่าไหร่แสน
แสนสี่ห้า
แสนสี่ห้าเนาะอืม เอาใครสนใจตัวนี้ก็ มาดูได้ครับผมนะครับโทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่สามสองเก้าหนึ่งศูนย์โอ้สุดจัดเลยแอร์เย็นไหมเนี่ย
เย็น
แอร์ใช้ได้นะ
ครับ
อ๋อ ไหน โอ้แอร์เย็นอยู่แอร์เย็นอยู่ แอร์เย็นครับผมใช้ได้ครับ นี่จะประมาณนี้ครับผม โอเคโอเค คัสซีเป็นไง คัสซีก็ดูได้อยู่ครับ
ถ้าเสียวได้
คัสซีไม่มีผุนะ
ไม่มีภูครับ
กระบะเป็นไงมี liner มาด้วย
มีแม็กไลเนอร์ด้วยพร้อมใช้
เออเขียวผมใช้เลยสวย เหมาะมากเข้าไรก็สวนเนาะ
ครับ
ราคานี้ จัดเลยครับผมเอาใครสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่สามสองเก้าหนึ่งศูนย์ครับผม เออเจ๋วเจ๋วนะบายบายเอาขอบคุณ ตากร
ขอบคุณครับ
คิดถึงอะไรยนต์นึกถึงตากรครับผม อยู่สี่แยกพระกา
ระกา
เส้นทางไป
เส้นทางประโคนชัยครับ
โคนชัยเนาะ มาดูได้ครับผมร้าน ช่างดำนะครับ ก็สนใจหรือว่าอะไรตัวไหนก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับเอ้าขอบคุณอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ